สวัสดีค่ะ พบกับ ไอซ์ดีดี รถมือสองนะคะ วันนี้ไอซ์จะพามาชมรถ HYUNDAI H1 ค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่น 2.5 DELUXE นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ สีพิเศษหายากค่ะ แล้วที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยมากๆค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเราไปชมกันนะคะ คันนี้นะคะกระจังหน้าจะตกแต่งด้วยโครเมียมลายขวางแบบนี้นะคะ เป็น standard จากโรงงานค่ะ ส่วนไฟหน้าจะมาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ สีขาวพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่าง ตัวนี้จะเป็นออปชันที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ รายละเอียดรถคันนี้ค่อนข้างใหม่เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าใช้ไปเพียงไม่หลักหมื่นนิดๆเท่านั้นเองค่ะ เรียกได้ว่าถ้าใครซื้อคันนี้คุ้มมากๆอย่างแน่นอนค่ะล้ออลลอยนะคะ จะเป็นล้ออลลอยมาจากโรงงานจะเป็นลายนี้อยู่แล้วนะคะ ขอบล้อนะคะจะอยู่ที่ขอบ 16 ค่ะ ล้อจะเป็นสีแบบ two-tone นะคะ ก็คือเป็นสีเงินตัดด้วยสีเทาดำค่ะ เรียกได้ว่าสวยไปอีกแบบเลยนะคะสำหรับคันนี้ ยางคันนี้นะคะจะเป็นยางมิชลินนะคะ ที่ติดมากับรถนะคะ ตัวนี้เป็นกระจกมองข้างนะคะ ของฮุนไดรุ่นนี้นะคะ ถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมคะ สีมันจะออกเป็นน้ำตาลเมื่อออกแดดนะคะ ถ้าอยู่ในที่ร่มก็ออกมืดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะ ภายนอกจะเป็นสีน้ำตาลเข้มก็จริงค่ะ ภายในจะเป็นสีครีมนะคะ ตัวรถตกแต่งมาค่อนข้างดีเลยนะคะ เรียกได้ว่าดูเรียบๆ แต่ว่าก็ดูสวยไปอีกแบบค่ะ ตัวรถยังเป็นกุญแจไขอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ปุ่มพุชสตาร์ทค่ะ รุ่นนี้เขาจะออกแบบมาเป็น 11 ที่นั่งนะคะ กุญแจเครื่องมืออยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้ นี่ค่ะ ตัวเบาะจะเป็นลายนี้เลยนะคะ เป็นลายมาจากโรงงานค่ะ ตัวเบาะยังค่อนข้างใหม่และยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยนะคะ
แต่ติดหนี้แล้วของ
เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด อื่นๆนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 19,663 เท่านั้นเอง เรียกได้ว่าใช้งานน้อยมากๆค่ะ ดูจากรายละเอียดตัวรถก็นี่ค่ะ ใหม่มาก ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ ก็เลยอยากส่งต่อนะคะ คันนี้รับรองว่าท่านใดซื้อไปนะคะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ไมล์ก็น้อย ออปชั่นอุปกรณ์ภายในค่อนข้างใหม่มากๆเลยค่ะตัวนี้ก็เป็นตัว Deluxe นะคะ เป็นตัวท็อปสุด จะมีระบบในเรื่องของฟังก์ชันอื่นๆ ก็พวกระบบ Navigator อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่จะมี Navi ให้ ก็คือกดได้เลย เขาก็จะขึ้นในเรื่องของตัวหน้าจอ Navigator นะคะ หน้าจอตัวนี้ค่ะ มันเป็นหน้าจอของโรงงานอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้องรอบคันค่ะ อันนี้ไอเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งอยู่นะคะ มันก็จะเป็นมุมมองแปลกๆนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ใช้งานค่อนข้างง่ายค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าออปชันมาใส่มาค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ แอร์นะคะ ก็นี่ค่ะ ปรับอุณหภูมิได้นะคะ แล้วก็พัดลมได้ แล้วก็มีสายชาร์จ USB ให้ถึง 2 หัวเลย เรียกได้ว่าค่อนข้างสะดวกสบายมากๆค่ะ และที่สำคัญตัวนี้ค่ะ ก็มีอะแดปแยกไว้ให้ด้วยค่ะ แล้วก็กล่องใส่เหรียญหรือใส่อุปกรณ์อื่นๆนะคะ พลาสติกยังอยู่อยู่เลยค่ะ ยังไม่ได้แกะเลย นี่ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวไอพาชมรายละเอียดรอบคันกันนิดนึงนะคะ อันนี้ไอจะให้เป็นมุมมองจากทางฝั่งคนขับมองไปด้านหลังนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดู กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่วางของกับวางแก้วนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้ก็สามารถเอาขึ้นได้นะคะ ลูกค้าเขาไม่ค่อยได้ใช้งานก็จะเอาขึ้นยากนิดนึงเพราะมันจะหนืดหน่อยเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ก็คือถ้าเกิดมีที่นั่งเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากกว่า 11 คนก็ ใช้ที่นั่งเสริมตัวนี้ได้นะคะ แค่ชั่วคราวค่ะ แล้วก็คันนี้จะมี multifunction บนพวงมาลัยเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีตัว Cruise Control มาให้นะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะก็เป็น multifunction ของตัวรถนะคะ ประตูนะคะเป็นประตูไฟฟ้า สามารถเปิดจากปุ่มกดตัวนี้ได้นะคะ จากรีโมทก็ได้ค่ะ หรือจากที่ตัวรถก็ได้ขึ้นอยู่กับความสะดวกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ประตูไฟฟ้าของรุ่นนี้นะคะ จะไม่ได้มีเสียงแจ้งเตือนดังเหมือนรุ่นอื่นๆเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าการใช้งานก็ค่อนข้าง smooth ค่ะ อาจจะสำหรับลูกค้าที่ไม่ค่อยรีบอะไรมากอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะแบบนี้เลยค่ะ ตัวเบาะสามารถนั่งได้ค่อนข้างหลายที่นั่งนะคะ อันนี้ก็สามารถนำขึ้นได้นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้ก็วางของได้ หรือว่าพับขึ้นเหมือนฝั่งด้านหลังตัวนี้ก็ได้นะคะ ที่สำคัญเบาะคู่หน้านะคะ สามารถหมุนได้ด้วย เรียกได้ว่าเหมือนเวลาเราไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถนั่งบนรถเพื่อพูดคุยกันหรือประชุมงานกันได้เลย ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้ นี่ค่ะ พอเอาเบาะขึ้นจะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอเบาะขึ้นจะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าเอาขึ้นเต็มก็จะเดินทะลุกลางไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ ตัวเบาะคันนี้ค่อนข้างใหม่มากค่ะ ใหม่มากๆเลย ลูกค้าเขาไม่ค่อยได้ใช้งานจริงๆค่ะ เบาะแทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวไอ้ลองหมุนเบาะให้ชมกันนะคะ ตัวเบาะนะคะ จะหมุนแบบนี้เลย มันจะมีตัวสลักอยู่ด้านล่างนะคะ คู่หน้าสามารถทำอย่างนี้ได้ทั้งสองเบาะนะคะ ยกเว้นเบาะแถวกลางนะคะ นี่ค่ะ จะมีสลักอยู่ตรงนี้ค่ะ หมุนได้แบบนี้เลย ถ้าหมุนทั้งคู่หน้านะคะ ก็สามารถนั่งประชุมนั่งคุยงานหรือทำแบบอื่นๆได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ตัวจอนะคะ ตอนนี้เป็นจอมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ อันนี้แค่กดค่ะ เขาก็จะลงมาให้เลย ตัวหน้าจอนะคะจะเชื่อมกับด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้าเปิดอะไร ด้านหลังก็จะเปิดแบบนั้นนะคะ เป็นหน้าจอที่เชื่อมต่อกันเลยค่ะ สามารถดู YouTube นะคะได้นะคะ แต่ว่ามันจะขึ้นทั้งสองหน้าจอนะคะ เดี๋ยวเรามามองมุมมองจากด้านหลังบ้างนะคะ ประตูท้ายของฮุนไดรุ่นนี้นะคะ จะไม่ได้หนักมากนะคะ ผู้หญิงสามารถยกได้ตามปกติเลย เพราะมันจะมีตัวโช้คนะคะ ช่วยเสริมแรงอยู่นะคะ นี่ค่ะ ถ้ามองจากด้านหลังจะเป็นประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็ถ้าเกิดในเรื่องของความสูงก็ค่อนข้างสูงอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ ก็สามารถเปิดปิดขึ้นลงได้อยู่ในค่อนข้างสะดวกในระดับหนึ่งเลยค่ะ ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ทักมาสอบถามรายละเอียดไอได้เลย รับรองว่าคันนี้ถูกใจอย่างแน่นอน ไมล์ก็น้อยสภาพเอี่ยมมากๆเลยค่ะ ซื้อรถรุ่นนี้นะคะ คันนี้นะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ หากท่านใดนะคะสนใจนะคะ อยากได้รถ 11 ที่นั่งนะคะ ราคาไม่แรงเพียง ต้นๆนะคะ ไม่ถึง 2 ล้านสามารถติดต่อหา ID ที่เบอร์ 087-716-5714 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไอขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไอจะพารถสวยๆ มาให้ทางทุกๆท่านได้ชมกันนะคะ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ